ต่อไปเราจะมาเริ่มขั้นตอนที่2นะคะ ขั้นตอนการลงสี ขั้นแรกเลย เริ่มแรกเลยเราจะต้องเตรียมอุปกรณ์นะคะ คือแม่สี3สี สีเหลือง สีแดง สีน้ำเงินนะคะ อันนี้เราต้องมี ต่อไปสีขาวกับสีดำนะคะ ขาวและดำ น้ำนะคะ น้ำเปล่านี่แหละค่ะ พยายามอย่าใส่อะไรที่เป็นทรงสูงนะคะ เมื่อล้มแล้วมันจะทำให้ งานเราเสียได้ เดี๋ยวโดน ผ้าขี้ริ้วนะคะ ผ้าขี้ริ้ว จานสี ไม่ต้องซื้อใหม่ก็ได้นะคะ ถ้านักเรียนซื้อสี ยี่ห้อที่เขาจะมีแถมที่เป็นสีขวดมาสเตอร์อาร์ตหรืออะไรเงี้ยค่ะ เขาจะมี เขาเรียกว่า จานสีสำเร็จรูปแถมมาให้นะคะ ใช้ได้นะคะ มันไม่ใช่ที่วางขวดสี มันคือจานสีสีขาวค่ะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้สุดท้ายก็คือพู่กันอย่างน้อยต้องมี2เบอร์นะคะ ถ้าเบอร์เดียวจริงๆก็เบอร์6ได้ค่ะ มันอาจจะช้าหน่อย ถ้า2เบอร์ก็มีเบอร์เล็กเบอร์หนึ่งนะคะ แล้วก็เบอร์ขนาดใหญ่กว่านี้เบอร์หนึ่ง จะใหญ่มากขึ้นก็ต่อเมื่อพื้นที่เรากว้างขึ้นนะคะ พู่กันที่มีหลายเบอร์เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับขนาดค่ะ ต่อไปเรามาดูวิธีการทำกันเลยนะคะ วิธีการทำ นะคะ วิธีการทำเริ่มแรกเราต้องเริ่มที่แม่สีก่อนนะคะ เมื่อกี้เราทำได้ ในส่วนเนี้ยจะได้6ช่องใช่ไหมคะ ใน1ส่วนจะได้6ช่อง เรานับนะคะ 1 2 3 นะคะ ช่องที่3นี้นะคะ ในแต่ละชิ้นเนี่ย ช่องที่3คือแม่สีนะคะ ถ้าจำไม่ได้ให้เขียนด้วยดินสอไว้ว่าแม่สีนะคะ ทีนี้เรามาเริ่มจากสีอะไรก็ได้ค่ะ จะขึ้นด้วยสีแดงก็ได้ สีน้ำเงินหรือสีเหลืองก็ได้ ในของครูครูเอาสี เหลืองแล้วกัน เพราะว่ามันอยู่ใกล้ครูที่สุดละ ครูเอาสีเหลือง นะคะ คุณสมบัติของสีโปสเตอร์นะคะ ถ้าเราจำกันได้ ต้องมีอัตราส่วนของเนื้อสีแล้วก็น้ำนะคะ ที่ไม่เหลวหรือไม่หนืดจนเกินไปนะคะ จากนั้นก็ลงไปในช่องเมื่อกี้ครูบอกว่าช่องที่3ใช่ไหมคะ เราจะต้องเริ่มจาก ตัดเส้นขอบก่อนเสมอนะคะ เพื่ออะไร เพื่อเราจะไม่ให้ เวลาเราบายไปอะค่ะ มันจะได้ไม่ออกนอกกรอบเนาะ ฉะนั้นเราต้องตีขอบนะคะ ตีขอบให้มันก่อน อันนี้เป็นแม่สีเนาะ ตีขอบให้เขาก่อน ใจเย็นๆนะคะ วิธีการที่เราจะลากเส้นเหมือนของครูได้เนี่ยค่ะ หนึ่งเราต้องกลั้นหายใจแล้วก็ลากให้สุดนะคะ แต่ไม่ได้หมายความว่าโอ้มันยาวมากเลยครับครู ผมจะต้องทำยังไง แล้วผมจะหายใจได้ไหม ไม่ต้องขนาดนั้นนะลูก ลูกก็แค่ ถ้าสุดแค่ไหนที่ลมหายใจลูกหายใจได้อะค่ะ ก็ผ่อนแล้วก็ค่อยลากใหม่อีกทีหนึ่งนะคะ เมื่อเราได้กรอบแบบนี้ใช่ไหมคะ พอเราได้กรอบแล้วทีนี้ ถ้าช่องเล็กๆแบบนี้ใช้พู่กันเบอร์เดิมได้ค่ะ เบอร์6ที่แถมมาค่ะได้ นะคะ ระบายให้เต็มพื้นที่เลย นะคะ ระบายให้เต็มพื้นที่เลย เวลาเราทำนะคะ ให้เริ่มจากแม่สีก่อนเพื่อความสะดวก เพราะว่าแม่สีมันออกมาจากขวดเลย เรายังไม่ต้องผสมนะคะ เสร็จไปแล้ว1สี ทีนี้เราก็นับไป 1 2 3 นะคะ 4 ถัดมานะคะ ชิ้นที่ ถ้าเราเมื่อกี้เราทำชิ้นที่1ใช่ไหมคะ ชิ้นที่1 ชิ้นที่2 ชิ้นที่3 ชิ้นที่4 ชิ้นที่5 ก็จะเป็นแม่สีอีกตัวหนึ่ง ชิ้นที่5 ในช่องที่3นะคะ ก็จะเป็นแม่สีอีกตัวหนึ่งในที่นี้ครูเอาสีแดงนะคะ สีแดง ก็ทำแบบเดียวกับสีเหลืองเลยค่ะ ทำแบบเดียวกับสีเหลือง ตีขอบก่อน นะคะ ตีขอบก่อน แม่สีเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าแม่สีคือสีขั้นที่1ใช่ไหมคะ ทีนี้พอเราทำสีขั้นที่1หรือแม่สีเนี่ย เสร็จนะคะ เราก็จะไปทำสีขั้นที่2นะคะ อันเนี้ยเรารู้อยู่แล้วว่า ทีนี้เราก็ต้องนับจากช่องนี้ไปอีกนะคะ 1 2 3 4 เห็นไหมคะ พอนับไป 1 2 3 4 ทุกอย่างมันจะเป็นแม่สีตรงล็อกกันพอดี นะคะ แสดงว่าตรงนี้เป็นสีอะไรคะ สีน้ำเงินเนาะ ครูไม่ต้องสาธิตให้เราดู เราไปทำเอง อันนี้นะคะ โอเคเนาะ ทีนี้ครูจะผสมสีขั้นที่2 สีแดงผสมกับสีเหลืองได้สีอะไรเอ่ย จำได้ไหม ครูคิดว่าทุกคนคงจำได้ สีแดง1ส่วนบวกกับสีเหลือง1ส่วนก็จะได้สีส้ม นะคะ จะได้สีส้ม อันนี้ครูจะใช้วิธีการคือตวงใกล้เท่าๆกัน ถ้าเราตักสีแดง3ผู้กัน ก็ต้องตักสีเหลือง3ผู้กันเหมือนกันนะคะ ถ้าเราตักน้อยสีมันก็จะเปลี่ยนไปทันที ลำดับต่อไป สีขั้นที่2นะคะ มันก็จะอยู่ระหว่างกลางของสีแม่สีหรือสีขั้นที่1คือสี แดงกับสีเหลืองกับสีแดงใช่ไหมคะ ตรงกลางก็จะเป็นสีนี้ค่ะ สีขั้นที่2คือสีส้ม นะคะ สีส้ม นักเรียนจะเห็นว่าครูทำง่ายมากดูเหมือนแบบโอ้ยง่ายจังเลยอย่างเงี้ย ประสบการณ์นะคะ นักเรียนค่ะ ถ้านักเรียนมัว ทำไปคุยไปเล่นไปหรือจิตไป คิดอย่างอื่นอยู่อะไรเงี้ย มันก็จะทำไม่ได้เนาะ ฉะนั้นเราต้อง เขาเรียกว่า ให้ตั้งใจหรืออยู่กับงานนะคะ ไม่พะวงเรื่องอื่น ที่เขาบอกว่าศิลปะฝึกสมาธิก็อย่างนี้แหละค่ะ ถ้าเราเล่นไปด้วยทำไปด้วย งานที่ได้มาก็จะไม่ดีเนาะ ครูว่าไม่ยากเลย ไม่ยากสำหรับครูนะ แต่ น่าจะยากสำหรับ พวกเธอ ต่อไปนะคะ ถ้าตรงนี้สีน้ำเงินใช่ไหม สีน้ำเงินบวกสีแดง ตรงนี้ต้องได้สีอะไรเอ่ย สีม่วง สีน้ำเงินบวกสีเหลืองตรงนี้ ตรงนี้ได้สีเขียว ทำเอาเองนะคะ อันนี้ จากนั้นเราทำสีขั้นที่3 สีขั้นที่3หมายความว่า สีเหลืองบวกสีส้มได้เหลืองส้ม นั่นก็คือ สีเหลือง2ส่วนนะคะ สีเหลืองสมมติว่าเราเอา สีเหลือง3ผู้กัน 3ผู้กัน เราก็จะใช้สีแดงผู้กันกับอีกนิดนึง ว่าแค่นี้น่าจะพอแล้วของครู ครูจุ่มไปเยอะนิดนึงเมื่อกี้ เนาะ ก็จะได้เหลืองส้ม เนาะ จะได้เหลืองส้ม วิธีการเดียวกันค่ะ ลงไปเลย ทีนี้ อีกอย่างหนึ่งค่ะ งานเนี่ยนะคะ สีหรืออุปกรณ์นะคะ แม้แต่กระดาษเองพู่กันเอยอะไรเอยเนี่ยค่ะ มันจะมีผลเนาะ แต่เราเรียนเพื่อรู้เราคงไม่ต้องใช้ขนาดของครูไม่ต้องแบบโฮ้ยเห็นครูใช้ ซากุระว่าไปหาซื้อซากุระดีกว่าของครูสวยจังอะไรเงี้ย มันสูงไปค่ะ เราไม่ได้ไปประกวดเนาะ เอาธรรมดาก่อนก็ได้ค่ะ แต่ว่า มันแพง มันสวย มันก็ร่นระยะเวลาในการทำงานของเราได้เหมือนกัน นักเรียนไม่ต้องตกใจกับสีที่มันออกมานะคะ มันยังไม่แห้งมันก็จะประมาณนี้แหละค่ะ แต่ถ้าเมื่อไหร่มันแห้งมันก็จะ drop ลงอีกเนาะ ต่อไปสีแดงกับสีส้ม ก็แสดงว่า ใส่แดง จุ่มแดงมา3ส่วน เหมือนที่จุ่มเหลืองเมื่อกี้ นะคะ จากนั้นก็จุ่มสีเหลือง ลึกๆหน่อยทีเดียวเลยลึกๆ มันจะดูเหมือนอ่อนกว่าเดิมไหม มันจะต้องเข้มกว่าเดิมเนาะเข้มกว่าสีส้ม แต่อ่อนกว่าสีแดง อันนี้ถ้าเป็นในสี ทางวิทยาศาสตร์เขาเรียกสีแสดเหรอ แต่ของเราไม่มีนะคะ อันนี้แดงส้มหรือว่าส้มแดง แต่โดยส่วนใหญ่จะเรียก แดงส้ม ถ้ารู้สึกว่าหนืดมากๆก็ผสมน้ำเข้าไปนะคะ แต่ถ้ารู้สึกว่าเอ้ยเห็นสีของกระดาษเยอะเกินไป แสดงว่าสีของเราน้อยแล้วแหละ เราจะต้องใส่เนื้อสีเพิ่มเนาะ ใส่เนื้อสีเพิ่ม อันนี้เราก็จะได้ ฝั่ง แดงเหลืองส้มเนาะ อันนี้อีกฝั่งหนึ่ง ให้เราไปทดลองทำพร้อมๆกันทำไปพร้อมๆกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูตอนท้ายอีกทีหนึ่ง เมื่อเราได้เสร็จแล้วเราจะต้องมาเพิ่มแสงและเงา ครูเอาด้านในนะคะ เป็นสีเข้ม ด้านนอกเป็นสีอ่อน สีเข้มคือเงา ครูจะผสมด้วยสีดำ ทีนี้ค่ะ ระหว่างสีดำกับสีขาวเนี่ย สีขาวเราจะต้องใช้จำนวนมากหน่อย แต่สีดำเราจุ่มแค่นิดเดียวจริงๆค่ะนักเรียนค่ะ มันก็จะเข้มละ ครูจุ่มแค่นี้ น้อยมากๆ เท่าเมล็ดถั่วเขียวเนาะ เท่าเมล็ดถั่วเขียวสีดำ สีเหลืองยังเปลี่ยนอย่างรุนแรงเลย อันนี้ครูผสมไปทางดำเนาะ นักเรียนไม่ต้องตกใจนะคะทำไมค่าที่ได้มันออกเขียวๆ มันขึ้นอยู่กับแสงว่าเป็นแสงสีอะไร ถ้าเรามีจำนวนช่องเยอะขึ้นนะคะ เราก็อาจจะเพิ่ม ไปทีละนิด นะคะ มันก็จะค่อยๆไล่เหมือนในคอมพิวเตอร์ค่ะ ที่มันเป็นเฉดสี เป็นช่องๆนะคะ ให้นักเรียนจำไว้นะคะว่าถ้ามันโดนสีขาวแล้ว หรือโดนสีดำแล้วมันไม่สามารถจะใช้ช่องนั้นผสมสีขาวหรือสีดำในช่องเดียวกันได้ ถ้าเราผสมสีเหลืองเราก็ต้องมีสีเหลืองสองช่อง เนาะ อันนี้ครูไปทางดำเนาะเมื่อกี้ ให้มันดูลึกลง มันก็จะลวงตาได้อีก นะคะ อันนี้ไปทางเงานะคะ ผสมสีดำ ครูไม่ได้เพิ่มสีเหลืองขึ้นมาเลยนะคะ ครูก็ใช้สีเหลืองในช่องเดิมของครู เสร็จแล้วครูแค่เพิ่มสีดำลงไป มันก็จะเข้มขึ้นเนาะ มันก็จะลึกเนาะค่ะ ต้องระวังนิดนึงนะคะ ถ้าเรา ทำแล้วสีมันยังไม่แห้งเนี่ยค่ะ มันอาจจะโดนได้เนาะ เราต้องใช้ความระมัดระวังนิดนึง ต่อไปนะคะ ครูบอกแล้วว่าเราจะใช้ สีเหลืองในช่องเดิมที่เราผสมสีดำไม่ได้เนาะ เราจะต้อง ใช้สีเหลืองในช่องใหม่ เนาะ ที่มันเป็นเหลืองมาเลย ให้มันพอกับช่องที่เหลืออีก2ช่องด้วยนะคะ มัน2ช่องก็จริงแต่ขนาดมันจะกว้างขึ้นเนาะ เราก็ให้มันพอละกัน แต่อย่าผสมเยอะเกินไปก็ไม่ดีเพราะว่า เปลืองค่ะ ไม่ได้มีอะไรมากเลยเปลืองค่ะ ผสมขาวไป1พู่กันก่อน ทีนี้ถ้าสมมติว่าเราถนัดมือขวานะคะ ถ้าเราตั้งไว้อย่างเงี้ย เราเขียนมันก็จะโดนใช่ป่ะ ฉะนั้นสลับด้านค่ะ สำหรับ แต่ถ้าเป็นคนมือซ้ายด้านนั้นถูกแล้วนะคะ แต่ถ้าคุณถนัดฝามือขวาเนี่ย เราก็ต้องเป็นอย่างนี้ ให้มันยังไม่ได้ทำอะค่ะข้างนี้ เนาะ มันจะไม่ไปโดน ต่อไปช่องสุดท้ายของ part นี้ ผสมขาวไป อีกหนึ่งพู่กันไม่ได้เติมสีเหลืองนะ ย้ำนะคะเราจะไม่เติมสีที่เป็นแม่สี หรือตัวหลักที่เป็นสีกลางเมื่อกี้ค่ะช่องที่3ตรงนี้นะคะ คือเราจะต้องผสมเผื่อไว้เลย สมมติว่าเราผสมครั้งแรกเนี่ยเราต้องเผื่อเป็น2ช่องอะค่ะ เพราะ2ช่องทำไมถึง2ช่องเผื่อ2ช่องเพราะอีกช่องหนึ่งไว้ผสมขาวอีกช่องหนึ่งไว้ผสมดำเนาะ จะได้เหมือนกัน ค่อยๆทา เห็นไหมของครูก็จะพอดี ครั้งช่องแรกที่เราทดลองทำอ่ะเราจะไม่มั่นใจ ก็ทดลองไปก่อน ทีนี้ถ้าเกิดมันผิดนักเรียนไม่ต้องตกใจนะคะเพราะว่าคุณสมบัติของสีโปสเตอร์อะค่ะมันสามารถทับซ้อนกันได้เห็นไหมคะอันนี้เราก็จะได้1ช่อง เนาะแบบไหนที่นักเรียนเห็นไหมคะ ฝั่งนี้นะคะ สมมติว่าเราได้สีอะไรมาตรงนี้คือแม่สี อันนี้แม่สีอันนี้สีขั้นที่2ช่องนี้นะคะ เมื่อเราทำได้12สีเนี่ยค่ะเขาจะเรียกว่าสีแท้ก็คือสี12สีในวงจรสีของงานทัศนศิลป์เนาะสีเนี่ยมันมีหลายประเภทฉะนั้นมันจะมีสีในวิทยาศาสตร์เอ่ย สีรุ้งเอ่ยอะไรเงี้ยมันจะมีหลากหลายนะคะแต่ของเราเนี่ย12สีนี้ คือสีในงานทัศนศิลป์มี3ขั้นนะคะขั้นที่1คือแม่สี นะคะอันนี้เรามี2ตัวสีเหลืองกับสีแดงขั้นที่2เอา2สีนี้มาบวกกันได้สีขั้นที่2นะคะขั้นที่3เอา2สีนี้บวกกันได้สีขั้นที่3 2สีนี้บวกกันได้สีขั้นที่3แล้วต่อไปที่เราผสมสีดำสีดำไม่ใช่สีนะคะมันคือเงา นะคะเงาเนี่ยก็ต้อง infinity เนาะเขาเรียกว่าการทำเฉดสี ให้เข้มขึ้นคือมันไม่มีข้อกำหนดว่ามันจะหยุดตรงที่เฉดสีที่เท่าไหร่นะคะ สีขาวที่เราใช้อันนี้นะคะก็คือแทนแสงสีขาวเช่นกันค่ะแสงเราก็ไม่กำหนดได้ว่าเอ้ยแสงมันจะขาวขนาดไหนอะ เราก็กำหนดไม่ได้เนาะก็คือตรงเนี้ยมันจะเป็น infinity infinity คือเฉดสีแต่สีในวงจรสีนะคะมีทั้งหมด12สีนะคะห้ามจำผิดพลาดเด็ดขาดเลยแม่สี3สีสีขั้นที่2อีก3สีและสีขั้นที่3เพิ่มมาอีก6สีรวมกันทั้งหมด12สีอันนี้เดี๋ยวให้นักเรียนนะคะไปคิดต่อ แล้วสัปดาห์หน้านะคะเราเอาผลงานมาโชว์กันว่า ใครได้ไปถึงไหนแล้ว ถ้าไม่เสร็จไม่เป็นไรค่ะ ถ้านักเรียนคิดว่า ไม่แน่ใจว่าถูกหรือผิดนะคะเดี๋ยวครูจะอัปโหลดลง ในโซเชียลในกลุ่มของเรานะคะเสร็จแล้วถ้านักเรียนคนไหนมีปัญหาหรืออะไรให้นักเรียนคอมเมนต์ถามมาด้านล่างนะคะ วิดีโอที่ครูโหลดไปนะคะแล้วครูก็จะตอบคำถามนักเรียนเป็นรายบุคคลนะคะหรือจะส่งข้อความคุยส่วนตัวก็ได้ถ้าอายเพื่อนว่ามันไม่สวยหรืออะไรเงี้ยนะคะไลน์ส่วนตัวได้โอเคนะคะสำหรับวันนี้เราจบคลิปกันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ